บทที่161ทหาร200,000นาย ตอนที่นางทำกับข้าวใกล้จะเสร็จ ปูฐานเพิ่งหลับไปได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม ก็เดินออกมาจากห้องอย่างรีบร้อน เขาแวะทักทายซีหยุนจือที่ห้องครัวก่อนจะเดินออกจากบ้านไป หญิงสาวตะโกนเรียก ใต้เท้ากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปสิเจ้าคะ ปูฐานหันกลับมามองแล้วตอบเพียงสั้นๆไม่ทันแล้วล่ะข้าจะกลับมากินข้าวตอนเย็น แม้จะได้ยินเขาพูดอย่างนั้นแต่นางก็รีบตักโจ๊กใส่ถ้วยจัดซาลาเปาและผักเครื่องเคียงใส่ไว้ในจานเดียวกัน และให้เขาถือไปกินที่ห้องประชุมด้วย ปูฐานมองโจ๊กเนื้อเนียนในถ้วยกระเบื้อง ซาลาเปาอุ่นๆในจานพลันนึกได้ว่าอันที่จริงเขาก็ไม่ค่อยได้กินอาหารดีๆมานานแล้วจึงถืออาหารเช้าของซีหยุนจือเดินเข้าไปในห้องประชุม ซีหยุนจือจึงเดินกลับห้องได้อย่างสบายใจ และปลุกเสี่ยวอันที่ยังนอนขี้เซาอยู่บนเตียง สองแม่ลูกนั่งกินข้าวอยู่กลางสวนหลังกินเสร็จซีหยุนจือก็พาลูกไปเดินเล่นที่ตลาด เสี่ยวอันอยากกินขนมหวานและอยากได้ของเล่น แต่เมื่อซีหยุนจือยอมซื้อให้เขาก็ยิ้มด้วยความดีอกดีใจ ตอนที่ทั้งสองกลับมาถึงบ้านก็พบเจ้าอี้ยืนรออยู่หน้าประตูเขารีบเดินมารับแล้วบอกว่า ฮูหยินขอรับโจ๊กและซาลาเปาที่ท่านทำเมื่อเช้ารสชาติดีเหลือเกินเป็นที่ถูกใจของทุกคนโดยเฉพาะ รองแม่ทัพ พวกเขาก็เลยอยากให้ท่านช่วยทำเพิ่มอีกสักหน่อยขอรับ ซีหยุนจือถามย้ำด้วยความประหลาดใจ ให้ทำโจ๊กกับซาลาเปาเพิ่มหรือ เจ้าอี้พยักหน้าให้ ใช่ขอรับเมื่อเช้าข้ากินซาลาเปาไปครึ่งลูกช่างเลิศรสราวกับอาหารจากโรงเตี๊ยมชั้นสูงเลยขอรับ อร่อยจนข้าแทบจะกินนิ้วตัวเองตามไปด้วยเลยทีเดียว เมื่อโดนเอ่ยชมต่อหน้านางก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยส่วนเจ้าอี้ก็เชิญแกมบังคับให้นายหญิงรีบเข้าครัวไวๆ ซีหยุนจือจึงเดินไปเอาแป้งจากห้องครัวใหญ่มาเพิ่ม ซีหยุนจือรู้ว่ามีคนในห้องประชุมประมาณ20หากนางทำซาลาเปาให้ทุกคนกิน วัตถุดิบเพียงเท่านี้ก็คงไม่พอแน่ นางจึงทำซาลาเปาไส้ผักเกี๊ยมฉ่ายเพิ่ม30ชิ้นจากนั้นก็ทำขนมแปะถึงก๊วยที่มีหวานเลี่ยนจนเกินไป แล้วต้มโจ๊กเนื้อเนียนกำลังดีไว้หนึ่งหม้อ หากกินร่วมกับซาลาเปาก็จะช่วยให้ไม่ฝืดคอเกินไป นอกจากนี้ยังมีหัวไชเท้าหวาน และทู่โตเป็นเครื่องเคียงอีกด้วยเมื่อทำอาหารเสร็จเรียบร้อยเจ้าอีก็เรียกคนสองคนให้ยกอาหารไปที่ห้องประชุม ซีหยุนจือถือจานอาหารสองจานเดินตามพวกเขาไปด้วย ภายในห้องมีละอองฝุ่นเล็กๆรอยคละคลุ้งและมีกลิ่นอับ ราวกับไม่เคยเปิดหน้าต่างห้องมาหลายปี ซีหยุนจือเห็นก็ขมวดคิ้วก่อนจะมองไปยังปู้ฐานและรองแม่ทัพลู่ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธาน เมื่อพวกเขาเห็นซีหยุนจือถือจานอาหารมา ปูฐานก็ผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินเข้าไปรับจานอาหารจากนางพร้อมกับกล่าวอย่างเกรงใจ ขอบคุณเจ้ามาก ซีหยุนจือส่ายหน้าแล้วตอบว่า ไม่เป็นไรเจ้าค่ะแม้เจ้าอี้จะไม่มาบอก ข้าก็ตั้งใจจะทำอาหารกลางวันให้ท่านทานอยู่แล้ว รองแม่ทัพรู่เป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาเมื่อได้ยินซีหยุนจือพูดก็เอ่ยปากชม โอ้โห น้องสะใภ้ของข้าช่างเป็นศรีภรรยาจริงๆนอกจากจะทำอาหารให้เลิศรสแล้วยังมีจิตใจดีงามยิ่งนัก ซีหยุนจือย่อตัวแสดงความเคารพรองแม่ทัพรู่และตอบกลับพร้อมรอยยิ้ม พี่รู่พูดเกินไปแล้วเจ้าค่ะหากท่านอยากกินอะไรก็บอกหยุนจือได้ท่านอื่นๆก็เช่นกันนะเจ้าคะ พวกท่านทำงานเพื่อบ้านเมืองข้าเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาไม่อาจช่วยเหลือกิจการงานของพวกท่านได้แต่เรื่องอาหารการกินข้ายินดีทำสุดฝีมือเลยเจ้าค่ะ เมื่อซีหยุนจือพูดจบปูฐานก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมกำลังจะเตรียมบอกอาหารที่ตนเองอยากกินแต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นปูฐานทำตาขวางใส่อย่างไม่พอใจ สุดท้ายทุกคนจึงได้แต่ก้มหน้าเพื่อกลบเกลื่อน ล้มเลิกความคิดที่จะให้ปู้ฮูหยินทำอาหารให้ ซีหยุนจือจึงคารวะทุกคนและเดินออกไป คืนนั้นปู้ฐานกลับมาที่ห้องขณะที่ซีหยุนจือกำลังนั่งทำบัญชี เมื่อชายหนุ่มอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ดึงตัวซีหยุนจือที่กำลังขมักเขม้นกับบัญชีตรงหน้าให้มานอนบนเตียงพลางเตือนว่า เจ้าอย่าลืมสิว่าช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มาก หากทำงานหนักเกินไป เจ้าตัวเล็กของเรา จะไม่เหน็บกินเอาหรือ ซีหยุนจือรู้ดีว่าปู้ฐานไม่พอใจที่วันนี้นางบอกทุกคนในห้องประชุม ว่ายินดีจะช่วยทำอาหารให้ จึงอดขำที่เขาพูดไม่ได้ นางตอบไปว่า แต่เท้าก็รู้ว่าคนอย่างข้าอยู่เฉยๆไม่เป็น พวกท่านกำลังทำงานใหญ่เพื่อบ้านเมือง ทว่าข้ากลับช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องการจัดหาข้าวปลาอาหาร สำหรับข้าแล้วสามารถทำได้ไม่ลำบากสักนิด แต่เท้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ วันนี้ข้าทำโจ๊กกับซาลาเปา ทุกคนก็กินกันอย่างอร็ดอร่อยและอิ่มหนำสำราญ ทั้งที่ตามจริงแล้วฝีมือการทำอาหารของข้าก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แต่เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้กินอาหารดีๆมานาน จึงได้ตื่นเต้นกับอาหารที่แสนจะธรรมดาของข้า ปูฐานไม่ได้ปฏิเสธเหตุผลของนาง ทำเพียงสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วพูดว่า แม้จะเป็นอย่างที่เจ้าว่าจริงๆ แต่เราก็สามารถหาคนมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะได้นี่ เจ้าจะได้ไม่ต้องลงมือทำเอง ซีหยุนจือยิ้มอย่างอ่อนโยนเพื่อปลอบประโลมสามีพลางตอบว่า ไต่เท้าวางใจเถิด ถึงข้าจะเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่เป็น แต่ข้าก็บริหารงานที่ร้านมาเกือบทั้งชีวิต เรื่องแค่นี้ข้าจัดการได้ ข้าจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบกภาระนี้ไว้คนเดียวหรอกเจ้าค่ะ แม้ซีหยุนจือจะพูดอย่างนั้น แต่ผู้ฐานก็ยังไม่วางใจ นางจึงกล่าวยืนยันหนักแน่นอีกครั้ง ในที่สุดเขาก็โอนอ่อนให้กับความตั้งใจของนาง3 วันหลังจากที่ซีหยุนจือเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ หญิงสาวก็เริ่มจัดการเรื่องอาหารการกินอย่างจริงจัง ในแต่ละวันนางจะกำหนดรายการอาหารและให้บ่าวรับใช้ในครัวออกไปซื้อวัตถุดิบกลับมา นางมอบหมายให้แม่ครัว2 คนทำอาหารทีละอย่าง ก่อนจะยกไปที่ห้องประชุม ผ่านไปราวหนึ่งเคอจึงค่อยสั่งให้คนเข้าไปยกสำรับออกมาล้าง นับตั้งแต่ซีหยุนจือมาช่วยจัดเตรียมอาหารการกิน บางแผนงานที่เดิมทีต้องใช้เวลาหลายวัน ก็สามารถหาบทสรุปได้ในวันเดียว พอพวกเขาไม่ต้องเสียเวลาในการทำอาหารและเก็บล้างถ้วยชาม เมื่อประชุมเสร็จเร็ว ทุกคนก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น บรรยากาศในห้องประชุมก็เริ่มมีชีวิตชีวา ผู้เข้าร่วมประชุมก็รู้สึกกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้น ทุกคนต่างเอ่ยปากชื่นชมปู้ฮูหยิน ว่าช่วยลดภาระของพวกเขาลงไปได้มาก เมื่อปูฐานเห็นว่าซีหยุนจือแบ่งงานให้คนอื่นช่วยทำ และไม่ได้ทำให้ตัวเองเหนื่อยจนเกินไป เขาจึงค่อยวางใจและคลายความเป็นห่วงลง ยอมให้นางทำหน้าที่นี้ได้อย่างเต็มที่ ปูฐานและคณะใช้เวลาประชุมปรึกษาหารือกันเกือบ1 เดือน ในที่สุดแผนการดำเนินงานต่างๆก็เสร็จเรียบร้อย เนื่องจากแม่ทัพปู้ฉือต้องมาจบชีวิตอย่างน่าเศร้า เป็นเหตุให้ทหารทั้ง200,000 นายของเขา รู้สึกสิ้นหวังและหมดกำลังใจ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาก็รู้สึกถึงการคุกคามอันไม่ชอบธรรมจากเบื้องบน ดังนั้นทหารทั้งกองทัพจึงตัดสินใจว่า หากยังไม่มีแม่ทัพคนใหม่มารับตำแหน่ง พวกเขาจะรวมกำลังกัน ตอบโต้ฮ่องเต้และรอการกลับมาของแม่ทัพใหญ่ปู้ฐาน เพื่อให้ปู้ฐานทำหน้าที่แม่ทัพแทนแม่ทัพใหญ่ปู้ฉือและดูแลกองทัพที่หนานหนิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปู้ฉือได้ปรึกษากับแม่ทัพคนอื่นๆก่อนที่จะเกิดการลอบสังหาร ดังนั้นปู้ฐานจึงไม่ได้รู้สึกประหลาดใจท่ามกลางการสนับสนุนของเหล่าแม่ทัพตระกูลปู้อีก20 กว่านาย ปู้ฐานจึงได้รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่พยัคฆ์ทมิฬนอกจากนี้ยังมีการทำธงสัญลักษณ์ขึ้นมาต่างหากเป็นการประกาศแยกตัวออกจากการปกครองของราชสำนักอย่างเป็นทางการ จากนั้นทหารทั้ง200,000 นายที่เมืองหนานหนิง ก็รอคอยการกลับมาของแม่ทัพใหญ่พยัคฆ์ทมิฬอย่างใจจดใจจ่อ หลังจากที่อยู่เมืองเหลียวหยางมา1 เดือน ทุกคนก็เตรียมรถม้าและสัมภาระเพื่อออกเดินทางไปยังเมืองหนานหนิง ซีหยุนจือนั่งรถม้าตามหลังรถม้าของท่านแม่ทัพคนอื่นๆ ก่อนจะออกเดินทาง นางสั่งให้เจ้าอี้ไปรับป้าหลิว หลู่อี้และหลู่เย่ออกมาจากจวนของหลี่อี้ และให้เดินทางไปเมืองหนานหนิงด้วยกัน ทันทีที่ป้าหลิว หลู่อี้และหลู่เย่ได้พบกับซีหยุนจือ ทุกคนก็พากันร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ ปากก็พร่ำกล่าวโทษตัวเองที่ไม่ได้ดูแลนายหญิงให้ดีทำให้นางได้รับความลำบาก ซีหยุนจือปลอบพวกนางด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน และยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่านางไม่ได้ตกระกำลำบากมากมายป้าหลิวจึงค่อยคลายความกังวลใจลง ข่าวการกลับมาของปู้ฐานถูกแพร่งพรายออกไปทำให้ระหว่างการเดินทางถูกดักซุ่มโจมตีถึง3 ครั้ง แต่ละครั้งฝ่ายที่ซุ่มโจมตีมีจำนวนไม่มาก ดูราวกับต้องการมาสืบความเคลื่อนไหวของปู้ฐานมากกว่าจะหวังผลชนะ ในแต่ละครั้งปู้ฐานได้สั่งฆ่าคนพวกนั้นทิ้งทั้งหมด อย่าให้เหลือเลยแม้แต่คนเดียวเพราะเกรงว่าผู้ที่รอดชีวิตกลับไปได้จะทำให้เรื่องกระจายออกไปมากขึ้น อาจส่งผลให้แผนการที่เขาวางไว้ลำบากยิ่งกว่าเดิม เมื่อกำจัดฝ่ายสอดแนมได้แล้ว ทหารปู้ฐานก็จะขุดหลุมฝังศพเหล่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นเบาะแสในการสืบหาและติดตามได้อีก อย่างน้อยก็ช่วยรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาได้ในระดับหนึ่ง นายทหารทุกคนต่างทำตามคำสั่งของปู้ฐานด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวแม่ทัพหนุ่ม
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ